วันนี้นะครับก็อยู่กับ Cbr หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับงบแต่งประมาณนะครับ เก้าหมื่น แต่ก่อนอื่นนะฮะ ขอเปิดตัวเจ้าของรถหน่อยได้ไหมฮะ
อ่าชื่อแชมป์ครับผม
ทำไมถึงเลือกแต่งร้านนี้ครับ
อ่าตอนแรกก็เห็นจากในเฟซในอะไรอย่างนี้แล้วทีเนี้ยมาครั้งแรกแล้วประทับใจ
ครับ อ๋อ
ครับดีบริการดีก็เลยมาตลอดเลย
บริการดี โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับก็เริ่มส่วนแรกเลยนะครับ ส่วนปั๊มบนนะครับ ก็จะเป็นปั๊มบนนะครับ Racing Boy นะฮะตัวนี้ก็เป็นเบอร์ สิบเจ็ด นะฮะแล้วก็ต่อด้วยตัวประกับโดมิโนนะครับ ตัวทดรอบ เอ็กซ์ เอ็ม ทู นะครับ เดินสายเดินสายระฆังทองนะครับ สีเขียวเลมอนนะฮะต่อด้วยสวิตช์ออฟรันนะครับของโดมิโนปลอกแฮนด์โดมิโนนะครับ แล้วก็ตัวแฮนด์ก็จะเป็นตัวของเอสโมโตช่วยเพิ่มความหมอบนะครับ ความสปอร์ตเพิ่มอีกเท่าตัวนะฮะมาดูอีกฝั่งนึงกันก็จะเป็นฝั่งตัวคลัตช์นะครับ ก็จะเป็นคลัตช์สายของ Racing Boy เอส วัน ที่จะเข้ากับตัวฝั่งเบรกนะครับ เดินสายคลัตช์ด้วยข่ายคลัตช์ระฆังทองนะครับ สายคาร์บอนจะช่วยเพิ่มความนิ่มให้อีกเท่าตัวนะครับสำหรับตัว ดูส่วนกลางกันส่วนกลางก็จะเป็นตัวกันสะบัดนะครับของ Öhlins นะครับ Öhlins แท้นะครับ ตัวนี้ จับด้วยขาจับกันสะบัดของคามุยตรงรุ่นนะครับ ที่จะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งของตัวกันสะบัดให้ทำงานได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ก็หมุดทองนะครับของดีแล้วไหลลงมาไหลลงมาไหลลงมาก็จะเป็นตัวฝาถังนะครับ ฝาถัง pure คาร์บอนนะครับของวูดตัวนี้แล้วก็เป็นครอบถัง pure คาร์บอนนะครับด้านหลังนะฮะก็จะมีตัวพักเท้าหลังแต่งของฟาเกียนะครับ เป็นงาน ซี เอ็น ซี นะตัวนี้ก็จะเป็นของตรงรุ่นเลยนะครับต่อมานะครับเป็นเกียร์โยงของฟาเกียที่จะช่วยปลดล็อกเกียร์ธรรมดานะฮะที่ทำมาเพื่อทุกคนให้เข้ากับสรีระของผู้ขับขี่เองนั่นเองนะสวยงามนะครับ ตัวคาร์บอนแท้นะครับบังโคลนหลังคาร์บอนแท้บังโซ่นะครับ มีฝั่งนู้น ตัวสายน้ำมันนะครับ สายดิสเบรกหลังก็จะเป็นของสวิตนะฮะ มีหางปลานะครับ Spoon ตัวล้อหลังนะฮะก็เป็นทำสับล้อนะครับ เป็นสีม่วงนะครับเอฟเฟกตัวนี้เป็นตัวข้อสวิงอาร์มนะครับบังโซ่นะฮะคาร์บอนแท้นะครับปีกกระจกนะครับของคามุยเป็นงาน ซี เอ็น ซี ผสมคาร์บอนนะครับชิวหน้านะครับขอบคาร์บอนเป็น smoke เข้มนะฮะเราลงมาดูด้านล่างกันนะตัวนี้คือตัวไฮไลท์เลยครับก็คือจานดิสหน้าของคามุย ตัวนี้จะเป็นจานใบหยักนะครับ พิเศษใช้อลูมิเนียม เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า นะครับ เป็นจานดิสคู่ให้มาสองฝั่งนะครับ ตัวสายดิสหน้าก็เป็นของสวิตอ้อมโช้คหน้าขึ้นไปลามไปถึงด้านบนนะครับ ฝั่งนี้นะฮะจะเป็นตัวกันล้มข้างของคามุยนะครับ น็อตแต่งนะครับน็อตแต่งสีไทเทนะครับทั้งคันที่จะช่วยเพิ่มมิติตัวรถให้สวยงามมากขึ้น ให้ดูดุมากขึ้นนั่นเอง